เช้า วันที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด <laughs> ในที่สุดผมก็เดินทางมาถึง สามสิบ เอ็ม แล้วนะครับ โอ้โห มัน สามสิบ ยังไงพี่ยังเพิ่ง ยี่สิบเก้า กว่าอยู่เลย เดี๋ยวสิ ย้ายเซตก่อนแป๊บหนึ่ง ผมน่าคิดว่าน่าจะย้ายเซตแล้วถึง สามสิบ เอ็ม แล้วนะ ก็อย่างแรกเลยครับ ถอดออกมาก่อน สายเทคนิค ถอดออกมา ถอดออกมา แล้วเดี๋ยวเราใส่อันอื่นเข้าไปแทนก่อนนะ อันนี้แล้วกัน รูป ต่อไปมีอันนี้อีกเทคนิคอีกอันหนึ่ง รูป แล้วก็เราอาจจะใส่เอ่อ ฮีโร่ไปก่อนแล้วกัน เอ้ย หรือว่าปีศาจดี เออ ใส่ปีศาจหน่อย จะได้ช่วยตรงนี้หน่อยนึงนะ บาปหลังจากนั้นผมก็ ย้ายเซตของ เทคนิคทั้งหมดเลยครับ ไปใส่ให้ ตรงตำแหน่งของมัน อื้อหือ มาแล้วเว้ย สามสิบล้านเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห คนอื่นพลังกันเท่าไหร่แล้ว คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ เออ ถึง สามสิบเอ็ดป่ะ ปื๊บ อ่า สามสิบกว่าล้าน สามสิบจุดห้า จริงๆถ้าใส่ ถ้า ถ้ามีสีทองอีกหนึ่งอันนะ มีลุ้นนะเนี่ย มีลุ้นอ่ะ มีได้เสี่ยวกันบ้างอ่ะ <laughs> แต่นี้ไม่มีละ โอเค ได้จะมีเท่านี้ เซตหรอ ก็น่าจะใส่ไว้ประมาณนี้ก่อนละกัน ตอนนี้พลังของผมอยู่ที่ สามสิบล้าน สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเจ็ด นะ โอ้โห เป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นยาวนานที่สุดแล้วตั้งแต่ทำคลิปมาก็คือเซิร์ฟนี้ยิงยาวแน่นอน ใครที่จะมาลง ห้าแปดเก้า บอกได้เลยว่าเดือดแน่นอน ตอนนี้ตาม เอฟ ซี ผมอยู่นะ เอฟ ซี ผมไป สามสิบเอ็ด จะ สามสิบสอง ล้านแล้ว โอ้โห รีบไปไหนแล้วผมก็มาอยู่ที่ลำดับที่ สิบห้า ของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะ ผ่านด่านจะเป็นลำดับที่ เจ็ดสิบเก้า แล้วก็ตัวละครสุดแกร่งขึ้นมาเป็นลำดับที่ สิบ เจนอตนั่นเอง เฮ้ย เจนอตเกือบ สิบ ล้านแล้ว เดี๋ยวค่อยปั้นในอนาคตต่อแล้วกัน ตอนนี้คิดว่าน่าจะสุดพอสมควรละ กิลก็อยู่ลำดับที่หนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาฉลอง การครบรอบ สามสิบ ล้านด้วยการเปิดของทองนะ แต่ ไม่ใช่ ไอ ดี ผม <laughs> ก็จะเป็นในส่วนของ ไอ ดี เจ้าเป๊ปซี่ เดี๋ยวเราไปดูการเปิดของทองกันเลยดีกว่า เราก็มาอยู่กับ ไอ ดี เป๊ปซี่โน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม ไม่มีห้านะ เขาฝากสุ่มในส่วนของอุปกรณ์สีทองและ แผ่นสีทองทั้งหมดเลย โอ้โห ก็ขอบคุณด้วยเลยแล้วกันนะ ฉลองครบ สามสิบ ล้าน ไม่ใช่ subscriber แต่เป็นพลังในเกม One Punch Man ของผมนั่นเอง นี่เดี๋ยวก่อนไปสุ่มเราก็จะแบบไปดูหน้านาย MaDee ก่อนนะ นาย MaDee อยู่ลำดับที่ สิบห้า ของเซิร์ฟ นี่ไง นี่ไงสายฟรีตัวตึงขอเรียกตัวเองแบบนี้ก่อนเลยแล้วกันมา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าที่หนึ่งร้อยสิบเก้าใบจะเป็นการสุ่มผสานทุกอุปกรณ์เลยนะมันไม่ได้กำหนดไว้ เออก็ไปอันแรกเลยแล้วกันปั๊บ อือหือไอ้นี่แอบดีถ้าเป็นเซตโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือความเร็วโจมตีแต่ขอเป็นเซตโจม โจมตี เอช พี เออโจมตี เอช พี ทุกคนอาจจะแบบตาตาลายตามืดตามัวไง จริงๆมันก็คือโจมตี เอช พี นะ <laughs> แต่แต่เซตจริงๆก็คือ ป้องกันครับป้องกัน เอช พี ไปอันที่สองกันเลยดีกว่านักบวชโจมตีความเร็วไป โจมตีอัตรา damage มาทำเพื่อ แล้วไปอันที่สามต่อครับมาเฟียโจมตี เอช พี อ๋อ คือสิบใบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสิบเก้าใช่ไหมเราเปิดได้ประมาณห้าชิ้น ห้าชิ้น ไปกันต่ออื้อ นักบวช นักบวช ต่อเลยครับต่อเลย เฮ้ย ดูเหมือนจะดีแต่ไม่ดีนะเป็น เอช พี โจมตีทำไมไม่สลับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาข้างบนล่ะครับพี่ เปิดมายังไม่ได้อะไรดีๆเลยโอ้โหมีคนผิดหวังแน่นอนแล้ว เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ชิ้นนี้สวยครับชิ้นนี้สวยสามารถใส่ให้คิงหรือตัวละครที่ต้องการความถึกได้ชิ้นนี้ถือว่าสวยครับ ไปดูชิ้นต่อไปปึ๊บ เร็วมากมาอย่างรวดเร็วแล้ว เอช พี โจมตีเปอร์เซ็นต์ขี้เกียจ เดี๋ยวผมจะไปอุปกรณ์ก่อนทั้งหมดเลยปราบชิ้นต่อมาก็เป็นแฟดประกายแสงโจมตีโอ้โห ถ้าด้านล่างเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นี่มีหวังนะโหดเลยนะ ขอดูไอ้นี้หน่อยเขาว่าเป๊ปซี่มันขาดในส่วนของการ buff ปีศาจนะถ้าจำไม่ผิดเขาต้องการการ buff ปีศาจเป็นอย่างมากเดี๋ยวไปดูนี่ ต้องการการ buff อสูรนะเป็นอย่างมากเราจัดให้เลยเดี๋ยว สีทอง แบบเบิ่มเบิ่มอ่ะไปชิ้นแรกโจมตีเปอร์เซ็นต์โอ้โหสายเทคนิค เอช พี ด้วย มาเถอะเออ ป้องกันอีกหนึ่ง โอ้โหมีคนร้องไห้แล้วเดี๋ยวผมหยุดไว้ก่อน เราไปผสมอุปกรณ์ต่อเลยแล้วกันเฮ้ยแฟดอีกแล้วป้องกันโอ้มันใช้ได้สักชิ้นมะเนี่ย ป้าบอีกหนึ่งแฟดโอ้ป้องกันป้องกัน อันนี้ประสานไปให้เลยแล้วกัน เอ่อใครที่ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะกระทืบไลค์เพื่อสนับสนุนอย่าให้ผมเกลือหน่อยโอ้โห มันไม่ไหวจริงๆว่ะเดี๋ยวไปดูอันนี้หน่อยแล้วกันปึ๊บ เป็นอะไร เฮ้ยอัศวินจักรกลแต่เขามีถึงสามอันแล้วเขาไม่ทำเหรออัศวินจักรกลอ่ะ ชิ้นสุดท้ายไปครับปีศาจไม่มาอีกปีศาจแล้วเป็นป้องกันอีกแล้วอันนี้ผมเปิดแถมไปเลยแล้วกัน <laughs> ปืบเออ ไม่มีอะไรดีโอ้โหแล้วเขาแอบซ่อนไว้อยู่นะเนี่ยแอบซ่อนแอบซ่อนเขาเรียกว่าสายซุ่มนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของของที่เราได้มาวันนี้เลยดีกว่า บอกได้คำเดียวครับ ไม่มีประโยชน์รู้สึกมีชิ้นเดียวนะที่มันใช้ได้ก็คือจะเป็นในส่วนของ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ ดูคิงเขาสิคิงเขาใส่เป็นในส่วนของพลังไฟด้วยนี่อาจจะเอามาแทนก็ได้ครับเพราะว่าใส่อัศวินจักรกลจะดีกว่าอืม ดูไปดูซิโอ้โหแล้วก็ไม่มี เอช พี เปอร์เซ็นต์ มาให้หนึ่งช่องนะไอที่เปิดไปก็คือไม่ได้ใส่มาเลย <laughs> บอกได้เลยว่าโคตรเกลือ มาเราก็ไปลองทีมกับศึกดวลทวยเทพกันก่อนเลยดีกว่า ตอนนี้มันจริงๆมันวันอาทิตย์นะก่อนที่มันจะได้เล่นอีกทีแต่เรามาก่อนจะไปดูศึกดวลจริงๆโอ้โหบอกได้เลยว่าโดนยับยับโอ้โห <laughs> โดนตียับยับเลยไม่รู้ใครต่อใครเอ้ยแต่มาลี่เขาตีแพ้ผมนะงั้นผมขอลองสวนหน่อยเลยแล้วกัน บอกเลยเลยว่าทีมมาลี่โคตรตึง เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันพลังห่างกันอยู่ประมาณเกือบหกล้านเลยนะ แต่เกวินผมได้เปิดก่อนแพ้ได้ยังไงไปดูกันครับมาในจังหวะนี้เกวินได้เริ่มก่อนเป็นทีมของผมหน้าตามมาด้วยโซนิกฝังสีเงาเหล่าสีทิศแต่ก่อนไปฝังสีเงาก็เจนอสขึ้นมาไล่โจมตียังยังยัง ไล่ไปทีละตัวก็นี่มาเจนอสไล่โจมตีมาปุ๊บปึ้ม สองล้าน damage ปึ๊บแล้วฝั่งเขาเตะคืนกลับมายังไงต่อคิง buff ความหวังขึ้นมาแล้วครับเพื่อให้ทีมฝั่งเขาได้โจมตีแล้วมาปูวอมไล่มาอาวุธสามดาวด้วยนะเอาดีแล้วเจนอสก็อาวุธสามดาวอีก <laughs> โอ้โหเจ็ดสิบเอ็ดล้าน damage เออ ใครจะไปสู้วะนะแล้วผมชนะได้ยังไงก่อน ตึม นี่กาสานายแล้วเจนอสได้ไล่โจมตีอีกหนึ่งรอบไป ขอให้เผาและสลายหายไปเป็นจุนเลยหรือเปล่าเปี่ยง ตึมตึมตึมโอ้โห แต่ฝั่งเขายังยืนอยู่ถึงสองตัวละครมีโอกาสที่ผมจะแพ้สูงเลยนะโอ้โหติดลบลีก I believe I can fly <laughs> ผมเหย่นะ แตกไปเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวขอลองไปสู้หน่อยเลยแล้วกันเอ้ยลีโอยี่สิบแปดขอลองหน่อยเลย พลังห่างกันถึง สิบเอ็ม นะพลังผมเยอะกว่าเขามาก เออเรามาดูกันดีกว่าว่าจะชนะในรูปแบบไหน ไป ตึบฝั่งเขาเป็นฝั่งเปิดเช้าอะผมนะแล้วเกวินเตะไปที่เบ้าตาทำให้ฟูรี่ติด stun ไปแล้วมาเหล็กจู่โจมวิ่งฮีกับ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 แล้วเจนอตมาปิดฉากโดยเอ็กเบอร์เนอร์เลยหรือเปล่ายังครับเพิ่งเริ่ม turn เองจะรีบปิดฉากไปไหนแล้วม้าเหล็กจู่โจมมาอีกหนึ่งจังหวะเจนอตเขาได้ buff จากคิงแน่นอนความหวังยังมีพวกเราจงสู้เจนอตขึ้นยิงพร้อมกับอาวุธสามดาวแล้วเผาไหม้ไปอีกสองล้านหก damage ระเบิดไปอย่างละหนึ่งโอ้โห ตายไปแล้วนะครับฟูรีพีซันเนอร์ แล้วฝั่งเขายังไงต่อตึม โอ้โหติโลติโลแล้วตายเลยโอ้โห เผาไปอีกหนึ่งทีเพื่อปิดฉาก อือ เอาดีเอาดีเปิดก่อนได้เปรียบมีอยู่จริงแต่ไม่ใช่ตาเมื่อกี้นะตาเมื่อกี้ได้ปูดขอลองใหม่สิเจ้ามะลิ <laughs> แล้วผมกดข้ามเลยรอบนี้ไม่ดูละ แพ้ก็คือแพ้ถ้าแพ้ผมไม่ลองสู้ละไปสู้กับคนอื่นดีกว่า เผื่อเรายังมีโอกาสชนะไงอ้อ เขาย้ายทีมมาด้านหน้านะผมก็เลยมีโอกาสชนะ โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บรอบใน ตอนที่เจอกันในศึกดวลเลยแล้วกันผมคิดว่าผมน่าจะผ่านเข้ารอบอยู่แล้วนะมันจะนับจากเอ่อสายนะสายหนึ่งมันจะเอาแค่เข้าแค่สิบหกคนเนี่ยตอนนี้ผมก็ติดแล้วนะตอนนี้ผมอยู่ลำดับที่สิบโอเคแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฉลองหรือคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าเพื่อนๆพลังเท่าไหร่กันแล้วแล้วเจอกัน